ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราอาจกำลัง
Oh my gosh, I can't believe this.
เป็นโรเซ่ตอนอายุ
Um,
สิบหก ปีก็ได้ มีคนถามว่าน้อง กลัวอะไรในชีวิตแล้วน้องบอกว่าจริงๆ
I had no idea how deeply personal this journey had been for me.
ฉันก็นึกไม่ออก แต่ฉันก็ตกใจกับคำตอบที่ได้เหมือนกันฉันรู้สึก
Uh, I told them I feared that somewhere along the way,
ว่า ฉันในวัย สิบหก ปีตอนนั้นน่ะ
<clears throat> this journey of pursuing my dreams
กังวลแล้วก็กลัวตลอดเลยว่าการเดินทางครั้งนี้ของฉันน่ะ
might hit a wall and possibly di-
มันอาจจะถึงทางตันเข้าสักวัน
disappoint
แต่ สิบสอง ปีต่อมาในวันนี้
my sixteen-year-old self who grew up, uh, to my sixteen-year-old self who dreams,
ที่ฉันได้รับรางวัล ฉัน โรเซ่อายุยี่สิบแปด อยากจะ ขอบคุณโรเซ่ตอนอายุ
to thank myself
สิบหก มาก เลย
for not giving up,
ที่ไม่ยอมล้มเลิกกับอะไรง่ายๆ
giving up even in the toughest of times.
แม้ในวันที่ยาก ลำบากมากที่สุด ถ้าเราดูคลิปนี้
Um, and always remember,
ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อยู่ ก็ตามอะค่ะ
you've got you.
เราก็อาจจะเป็นน้องโรเซ่ตอนอายุ สิบ หกปีก็ได้
Thank you.
ที่เรารู้สึกว่ากังวลไม่แน่ใจในเส้นทางเดินณขณะนี้ว่าเฮ้ยระหว่างทางอะมันจะถึงทางตันเข้าสักวันหนึ่งหรือเปล่า ในวันที่เราไม่แน่ใจอะแต่เรามีเป้าหมายชัดเจน และถ้าเราไม่ล้มเลิก
Uh, for not giving up, even in the toughest of times.
แม้ในวันที่ยากลำบากมากที่สุดอะ เรา ก็จะกลายเป็นน้องโรเซ่ใน วัยยี่สิบแปด
Um, and always remember,
ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไปถึง เป้าหมายได้เช่นกันค่ะ
you've got you.
น้องยังพูดจนสุดท้ายว่าแบบ
Remember,
you got you
you've got you.
จงจำไว้เสมอว่า
Remember,
ไม่ว่าวันนั้น
you've got you.
วันหนึ่งวันใดที่เราไม่มีใครอะ
Thank you, M T V, for this award, and thank you, everyone.
แต่สุดท้ายเราก็ยังมีเราอยู่เสมอค่ะ